กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันลาบเมืองของชาวเชียงใหม่ ลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนา และเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
ห้วงสายวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองร้อยทหารม้าที่หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ กองกำลังผาเมือง จัดกำลังพล ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร บริเวณบ้านแปกแซน ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตรวจพบผู้ต้องสงสัยขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา จึงขอทำการตรวจค้น ผลการปฏิบัติสามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งราย พร้อมของกลางบุหรี่หนีภาษียี่ห้อแอตแลนตาสีเขียวจำนวน สี่สิบ คอตตอน และสีแดงจำนวน สิบ คอตตอน รวมจำนวน ห้าสิบ คอตตอน หน่วยจึงได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งให้กับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตอำเภอเชียงดาว เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มนูพุทธิมูล รายงาน